สวัสดีครับ วันนี้ลุงหมีพามาชมไร่มันสำปะหลังนะครับของพี่พลนะครับอยู่ตำบลทรัพย์สมบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานี่เองนะครับ ผลิตภัณฑ์โฟทีของเราได้ผลอย่างไร ใช้อย่างไรมาฟังจากปากผู้ใช้จริงกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมพลนะครับตอนนี้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ โดยที่ใช้ 4T นะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับคือการแช่ท่อนพันธุ์นะครับ
แล้วสัดส่วนใช้ยังไงบ้างครับ
ก็คือ10ช้อนนะครับปาดนะครับต่อน้ำ100ลิตรนะครับ
ใช้นานแค่ไหนครับ
แช่20นาทีนะครับก่อนปลูกนะครับเราปลูกระบบน้ำหยดนะครับเราจะหยดน้ำที่ร่องก่อนนะครับแล้วก็เสียบท่อนพันธุ์นะครับ
โอ้20 นาทีครับ ครับแล้วคราวนี้เราก็มาชมกันเลยครับว่าความแตกต่างเป็นอย่างไรบ้างครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งที่ไม่ได้แช่ท่อนพันธุ์ใช่ไหมครับ
ครับไม่ได้แช่ท่อนพันธุ์นะครับสังเกตนะครับ ต้นบางต้นนะครับความสมบูรณ์จะไม่ได้นะครับพอขึ้นมาแล้วเนี่ย บางต้นก็จะตายนะครับเพราะว่ารากเขาออกมาน้อยนะครับแผ่กระจายออกมาน้อย นะครับ
ครับแล้วก็ฝั่งนี้
ส่วน ฝั่งนี้นะครับต้น กิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เนี่ย 4T จะไปกระตุ้นให้ออกรากได้เยอะขึ้นนะครับสังเกตจะไม่มีกิ่งพันธุ์หรือว่าท่อนพันธุ์เสียเลยนะครับ
ครับมีความเสมอ
ก็เจริญเติบโตเสมอกันนะครับอายุก็ประมาณ2เดือนกว่านะครับมันตรงนี้นะครับ
เราได้ฉีดพ่นไปกี่รอบแล้วครับโฟที
ฉีดพ่นไป1ครั้งแล้วครับประมาณ3วันที่แล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็จะมาติดตามผลกันต่อไปนะครับในครั้งหน้า
ครับเดี๋ยวผม จะมาติดตามให้ดูกันเรื่อยๆนะครับถึงความคืบหน้าว่าจะได้ผลผลิตเท่าไหร่อย่างไรครับครับฝากติดตามด้วยนะครับ